ปืนที่ยิงสนุกนะครับ โอ้โหโดนทุกนัดเลยวันนี้แม่นจัด โอ้โห สวัสดีครับเจอกันกับอีกหนึ่ง อี พี นะครับกับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับวันนี้ยังอยู่กันที่สนามยิงปืนและบักเขาหกสิบสามนะครับวันนี้มีเจ้าตัวปืนตัวนี้ครับ SIG ห้าสองสองนะครับมายิงให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปืนนะครับทรงสงครามนะครับพี่พี่นิดทรงของสงครามตัวนี้ก็ทำงานด้วยระบบ
ใช่ครับ
blowback นะครับบรรจุได้กี่นัดนะพี่นิด
ยี่สิบห้า นัดครับ
ยี่สิบห้า นัดแล้วก็ลำกล้อง
สิบหก นิ้วครับ
สิบหก นิ้วอันนี้ติดกล้องอะไรไว้เอ่ย
อ่า ติดกล้องยิงเร็ว หนึ่ง หนึ่งคูณสี่ เป็นของนิคูล่าครับ
นิคูล่าตัวนี้บอกเลยว่าพี่ยิงสนุกมากยิงสนุกมากหลังจากที่ได้สัมผัสได้ลอง คร่าวๆนะครับคือเป็นปืนที่ยิงสนุกมากครับแล้วก็ไกเขาเนี่ยเป็นไกตรงนะครับ ไกตรงแล้วก็ทำงานได้อย่างนุ่มนวลนะครับตัวนี้ ยิงสนุกครับ
น้ำหนัก โทษนะครับ น้ำหนักไกประมาณ ห้า ปอนด์ได้
ห้าปอนด์อืมก็พอดีพอดีในการยิงเล่นนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะทำการยิงนะครับทดสอบกลุ่มกระสุนที่ระยะ ยี่สิบ เมตรนะครับ โดยวันนี้ก็ตั้งศอกยิงนะครับไม่พลาดเลยไม่ขอไม่ขอพลาดปืนนะครับขอใช้ศอกตัวเองยิงนะครับวันนี้แล้วก็จะยิงเพจเหล็กเล่นนะครับทดสอบความเร็วนะครับแล้วก็ให้พี่นิดแล้วก็พี่ป๊อปแขกรับเชิญของเรานะครับมายิงตัวนี้ด้วยนะครับต่อไปนะครับเราก็ไปทำการยิงทดสอบได้เลยครับไปกันครับครับต่อไปครับผมจะทำการยิงเจ้าปืนตัวนี้ครับ SIG ห้าสองสองนะครับกับกล้องยิงเร็วนะครับตัวนี้ มาดูกันว่า อ่าผมตั้งเป้าไว้ที่ ยี่สิบ เมตรนะครับอันนี้จะไม่พลาดยิงนะครับจะใช้ศอกล้วนๆนะครับยิงนะครับดูกันว่ากลุ่มกระสุนจะออกมาได้ดีขนาดไหนครับเดี๋ยวผมจะเล็งไว้ที่ X กลางตัวนะครับลองดูเนาะ นะครับมาลองดูกัน ขออนุญาตจับหน้าแป๊บนึงนะครับ นัดที่หนึ่งนะครับ โอเคยิงจบนะครับ อ่ะ ยิงเร่งมานิดนึงนะครับอันนี้ เคลียร์ปืนเรียบร้อยนะครับอ่ะค้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูเป้าด้วยกันเนาะไปกันครับ ยิงสักไกลเลยนะครับยี่สิบเมตรนะ มา แอบออกข้างนิดนึงนะเมื่อกี้ <laughs> อ่า เรียบร้อยครับ กลุ่มดีมากนะครับเดี๋ยวนะขออนุญาตให้ดูใกล้ๆนะครับ อันนี้อันนี้ยิงเร็วแล้วนะหลุดไปประมาณสองนัดครับหลุดกลุ่มไปสองนัดดูกลุ่มนะครับนี่ครับดูกลุ่มอยู่ตรงนี้หมดเลยสิบนัดนะครับ อ่าแค่ครับแปดนัดอยู่นี้หมดเลยอีกสองนัดออกมาตรงนี้นะครับกลุ่มกระสุนนิ้วเดียวนะครับ ประมาณเหรียญห้าเนาะหลุดไปสองนัดก็ถือว่าเป็นตัวปืนที่ยอดเยี่ยมนะครับขอบคุณครับต่อไปพี่นิดครับจะทำการเดินยิงนะครับไปที่เพจเหล็กตรงนู้นเนาะเพจเหล็กนะครับรูปคนนะระยะประมาณยี่สิบเมตรนะครับพี่นิดอ่ะพร้อมแล้วเชิญได้เลยครับ เป็นปืนที่ยิงสนุกนะครับปืนกระบอกนี้ซิกห้าสองสองนะครับซึ่งเป็นปืนของพี่นิดเอง วันนี้ก็มาลองดูครับไปครับ โดนครับ เสียงโดนเพจชัดเจนนะครับทุกนัดนะครับ โอเคเป็นเคลียร์นะครับ ขอบคุณพี่นิดมากครับ ครับต่อไปพี่ป๊อปครับทำการเดินยิงนะครับเพจเหล็กตรงนู้นเลยระยะยี่สิบเมตรนะครับที่อ่าสิบนัดนะครับไป เชิญได้เลยครับ เป็นปืนที่ยิงสนุกนะครับ โอ้โหโดนทุกนัดเลยคนนี้แม่นจัด โอ้โห ฟังจากเสียงนะครับ หมดแล้วนะครับโอ้ยังไม่ถึงเลยนะครับหมดแล้วเป็นปืนที่ยิงสนุกมากๆนะครับ ขอบคุณพี่ป๊อปมากๆครับโอ้แม่นมากนะครับกับปืนกระบอกนี้สนุกนะพี่เนาะ
สนุกครับมัน
โอเคครับผม
ยิงเล่น ลูกถูก
ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับก็มายิงเพจสนุกสนุกกันนะครับระยะใกล้ๆนะครับเพราะว่ายิงไกลเนี่ยเพจไม่ล้มครับสองสองก็น้ำหนักในการยิงของกระสุนเนี่ยก็จะเบานิดนึงนะครับสำหรับเพจนะครับที่มีน้ำหนัก มากนะครับโอเค มา ยิงเล่นสนุกสนุกนะครับ โอ้โห โดนทุกนัดครับผม
โดนทุกนัดครับผม
ก็เป็นปืนที่ยิงสนุกมากครับกระบอกนี้ ครับยิงได้เร็วยิงได้สนุกมากนะครับ ชอบจริงครับกับไกของเขาครับเป็นไกที่นุ่มนวลนะครับยิงแม่นก็ได้ยิงเร็วก็ดีนะครับ ซีค่าทั้งสองครับขอบคุณครับ โอเคครับ ก็ช่วงสุดท้ายของการทดสอบนะครับก็จะพับฐานยิงนะครับให้เขาเป็นปืนสั้นนะครับ จะยิงแบบฮิปนะครับยิงไปที่เพจเลยก็มาลองดูกันครับมา โอเคนะครับโอ้โหเป็นปืนที่ยอดเยี่ยมมากนะครับเวลายิงนะครับยิงสนุกมากครับยิงเขา ก็ สนุกครับปืนกระบอกนี้ใช้กระสุนขนาด จุดสองสอง แอล อาร์ นะครับก็ถือว่ายิงสนุกมากนะครับก็เดี๋ยวเชิญพี่นิดนะครับอ่านี่นะครับเจ้าของปืนของเราก็ถือว่า นำปืนนะครับมาให้พวกเราได้ทดสอบกันในวันนี้นะครับ SIG ห้าสองสองนะครับตัวนี้พี่นิดรับมาเท่าไหร่เอ่ย
อ่าสามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าอุ้ยสามหมื่นห้าเหรอ
เป็น ใช่ครับเป็นสวัสดิการสนสก
สนสก โอ้โห ชื่อเต็มๆครับ SIG SAUER ห้าสองสองนะครับตัวนี้ยิงดีจริงครับตัวนี้ยิงสนุกนะครับยิงสนุกยิงไวยิงแม่นก็ได้นะครับตัวนี้ซึ่งผมได้ทดสอบขุมกระสุนแล้วเนาะพี่นิดเนาะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่นิดมากนะครับที่นำตัวปืนดีๆปืนสวยๆนะครับมาให้พวกเราได้ยิงกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการทำรีวิวเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ในพี่หน้าครับสวัสดีครับขอบคุณพี่นิดมากครับขอบคุณครับ Yeah.